ทุกคนดูคลิปนี้เขาเอายาสีฟันไปทาที่มะเขือเทศแล้วทิ้งไว้ โอ้โห กลายเป็นลูกบอลเฉยเลย
ไปลองกัน
ก่อนอื่นไปหาซื้อมะเขือเทศกันก่อน นี่เลยมะเขือเทศได้แล้ว แล้วนี่ก็ยาสีฟัน ได้มาครบแล้ว เฮ้ย แต่ทำไมรู้สึกแสบๆผิวอะเฮ้ย ลืมทากันแดดมา
อ่ะแม่หนูจะมาให้แล้ว นี่เลยแจ๊บบอดี้โลชั่น
เฮ้ย นี่มันครีมกันแดดตัวใหม่ของแจ๊บนี่นะ เป็นโลชั่นกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี มีสารสกัดจากผลไม้ไม่เหนียวเหนอะหนะแถมยังช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสด้วย
โหแม่ผิวสว่างขึ้นมาก
ก็แน่อยู่แล้วเพราะเขาช่วย tone up ผิว แต่ไม่วอกไม่ลอยนะ มีปริมาณ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ผิวก็ดีแล้ว ไปทดลองกันแม่
โอเค เดี๋ยวเราเอายาสีฟันไปทาที่มะเขือเทศกันเลย โอ้โห ยาสีฟันหมดหลอดเลยทุกคน ทีนี้เราก็เอาใส่กระปุกไว้เลย ทุกคนเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
กี่โมงแล้วเนี่ย อย่าลืมมาเตือนในคอมเมนต์ด้วยนะคะ